ตัวเต็มมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด สุคุนะทำลายเทพสายฟ้าฮาจิเมะย่อยยับและยูจิพระเอกนั้นเข้าร่วมในการต่อสู้เพื่อแก้แค้นให้กับอาจารย์ของตนเองอย่างอาจารย์โกโจสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด นะครับการต่อสู้นั้นดุเดือดแน่นอนและอันนี้เนี่ยก็คือแปลตรงและแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับก็คือถ้าเป็นแบบว่าคำภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกต้องแน่นอนจากคลิปก่อนหน้านี้ที่สปอยด่วนนะครับมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะมันก็จะมาได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นอันนี้จัดเต็มและสนุกแน่นอนนะครับเรียบเรียงทุกคำพูดแล้วนะครับของตัวละครในตอนนี้ถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่านะครับว่าการต่อสู้สุดเดือดนะครับของสุคุนะที่ปะทะกับฮาจิเมะจะเป็นยังไงและการเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับของอิตาโดริยูจินั้นจะเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าเปิดฉากมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด นะครับหลังจากที่สุคุนะนั้นได้กลายเป็นร่าง original ของตนเองร่างสี่แขนนะครับหลังจากนั้นคาชิโมฮาจิเมะเทพสายฟ้าที่จะต่อกรกับสุคุนะนั้นได้ใช้ความสามารถนะครับในการสแกนรังสี X ซึ่งเป็นความสามารถในการมองทะลุเพื่อวิเคราะห์ศัตรูด้วยฮาจิเมะนะครับใช้รังสี X ในการวิเคราะห์สุคุนะสิ่งที่เขานั้นได้เห็นที่ผ่านภายใต้ดวงตาของสุคุนะนั้นก็คือความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบแบบไร้ที่ติและหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นสุคุนะนั้นเนี่ยก็จะประสานมือเอาไว้แล้วก็จะมีกล่องคำบรรยายไว้แหละครับว่าสุคุนะที่มีสี่แขนโดยสองแขนนั้นใช้ในการผนึกมือในการร่ายอาคมโดยเขานั้นสามารถท่องคาถาได้นะครับโดยที่ไม่ต้องหยุดพักด้วยปากที่สองของเขาที่อยู่บริเวณท้องโดยเขานั้นยังสามารถใช้มืออีกสองข้างในการถืออาวุธในการต่อสู้ได้อีกซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของสุคุนะในฐานะผู้ใช้สายเวทถึงแม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะกลายพันธุ์ไปขนาดนี้แต่สุคุนะนั้นก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยที่จะสูญเสียศักยภาพในการต่อสู้ในร่างกายที่ผิดปกติของตนเองและด้วยร่างกายนี้ของสุคุนะและเครื่องมือต้องสาปทั้งหมดที่สุคุนะมีที่ถือไว้สองมือไม่ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นแรกอย่างคามุโทเกะและอาวุธชิ้นที่สองอย่างอีเทนหรือสวรรค์เวหาเขานั้นสามารถทำลายหน่วยตะวันจันทราหรือแม้กระทั่งไฟวอยเจเนอรัลอีกทั้งช่วงรุ่งเรืองของสุคุนะสามารถขับไล่ชนชั้นสูงของตระกูลอาเบะอีกทั้งเทวดาแม้กระทั่งกลุ่มเนวาน่าที่ก่อตั้งตระกูลสึกาวาระก็ยังพ่ายแพ้ต่อราชาคำสาปอย่างสุคุนะเล่นเอาคาชิโมะฮาจิเมะนะครับถึงกับน้ำเดินเลยแหละครับเมื่อสแกนนะครับในตัวของสุคุนะมันเป็นอะไรนะครับที่เกินไปมากๆเลยนะครับมันเป็นความสวยงามสุดๆเลยในสายตาของฮาจิเมะผมต้องย้ำก่อนนะครับว่าฮาจิเมะนั้นจริงๆแล้วเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงเดี๋ยวเผื่อบางท่านเข้าใจผิดนะครับคือเฮียแกนั้นปลาบปลื้มในตัวของสุคุนะเป็นติ่งสุคุนะสุดๆเลยในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในรอบพันปีหลังจากที่สแกนเสร็จนะครับสุคุนะเริ่มต้นการต่อสู้ด้วยการคาบนะครับอาวุธของตัวเองไว้ที่ปากแล้วก็พุ่งไปด้วยความเร็วสูงใช้หมัดของตนเองนะครับในการโจมตีเข้าใส่ฮาจิเมะอย่างรุนแรงนะครับเล่นเอาการ์ดของฮาจิเมะนั้นถึงกับแตกไปเลยนะครับก็คือการ์ดแตกแล้วก็ถูกต่อยเข้าไปนะครับที่สีข้างของตนเองซึ่งในระหว่างที่ต่อยนั้นนะครับสุคุนะเนี่ยก็ทำการร่ายอาคมไปด้วยในการต่อสู้ โดยฮาจิเมะนะครับที่กระเด็นจากการโจมตีของสุคุนะตอนนี้เนี่ยเขาลอยเหนือฟ้าเหนือสุคุนะไปนะครับจึงโจมตีเข้าใส่ในตัวของสุคุนะโดยการยิงพลังเข้าใส่แต่สุคุนะนั้นนะครับก็ไม่ได้หวั่นเกรงใดๆทั้งสิ้นด้วยอาคมปากที่สองของเขานั้นนะครับก็พูดแหละครับว่าเกล็ดมังกรการขับไล่และก็ทางด้านสุคุนะนั้นนะครับไอ้ปากหลักเนี่ยก็เลยพูดอีกแหละครับว่าแกน่ะจงหลบสิ่งนี้นะหลังจากนั้นสุคุนะใช้ท่าเฉือนของตนเองโจมตีเข้าใส่ฮาจิเมะนะครับซึ่งเป็นท่าเดียวกันที่ใช้ในการปลิดชีวิตของโกโจโดยฮาจิเมะที่เห็นท่านี้ในการโจมตีเข้าใส่เขารู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าเป็นท่าเดียวกันที่ใช้ในการกำจัดในตัวของโกโจโดยฮาจิเมะนั้นสามารถหลบการโจมตีนั้นได้นะครับแต่เขานั้นรู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าไอ้ท่าโจมตีเฉือนเมื่อกี้ของสุคุนะนั้นความรุนแรงนะครับสามารถผ่าโลกได้เลยและหลังจากนั้นนะครับสุคุนะเนี่ยได้พูดบางสิ่งบางอย่างกับฮาจิเมะมันมีคนงี่เง่าคนหนึ่งเนี่ยมาคุยกับข้าเรื่องความรักเจ้านั่นเนี่ยบอกข้าเนี่ยไม่รู้จักความรักซะเลยและข้านั้นเนี่ยก็ไม่มีมิตรสหายและทำให้ข้านั้นต้องรู้สึกเดียวดายในภายภาคหน้าข้าเข้าใจนะในสิ่งที่เจ้านั่นเนี่ยพยายามจะพูดบอกข้าแต่ข้านั้นก็รู้สึกแปลกใจด้วยเช่นกันที่เจ้านั่นบังอาจบอกว่าข้านั้นไม่รู้จักในความรักถึงตอนนี้ข้าคิดว่าเนี่ยเจ้านั่นเนี่ยน่าจะสอนผิดคนแล้วล่ะน่าจะต้องไปสอนให้เจ้าโกโจซาโตรุมากกว่าหรือแม้กระทั่งแกให้รู้เกี่ยวกับความรักเพราะพวกที่ไม่รู้จริงๆคือพวกแกต่างหากยิ่งพวกแกไม่รู้ก็ไม่เข้าใจในสิ่งสิ่งนี้หรอกโดยฮาจิเมะที่ฟังสุคุนะเป็น life coach นะครับในการสอนความรักอยู่เนี่ยก็เลยพูดกลับไปแกพูดอะไรของแกน่ะหลังจากนั้นสุคุนะนะครับก็ทำการเอาอาวุธของตนเองนะครับชูขึ้นเหนือฟ้าแล้วก็ถามในตัวของฮาจิเมะแกบอกว่าแกน่ะแข็งแกร่งใช่ไหมและในช่วงพริบตาเดียวสุคุนะนั้นใช้ความเร็วของตนเองนะครับไปอยู่ด้านหลังของฮาจิเมะฮาจิเมะนั้นนะครับเพิ่งรู้สึกตัวนะครับและพยายามจะเอี้ยวตัวกลับไปเพื่อตั้งรับการโจมตีของสุคุนะแต่ปรากฏว่านะครับถูกสุคุนะนั้นจับทุ่มลงพื้นนะครับและถูกเหวี่ยงไปนะครับด้วยความรุนแรงนะครับจากพลังของสุคุนะนะครับในตัวของฮาจิเมะในตอนนี้เนี่ยก็กระเด็นไปไกลและหลังจากนั้นนะครับสุคุนะนั้นใช้ท่าเฉือนของตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งในการโจมตีใส่ฮาจิเมะแต่หนนี้นะครับก็คือสร้างเป็นตารางตะข่ายเลยนะครับก็คือไม่ให้ฮาจิเมะนั้นสามารถหลบการโจมตีนี้ได้หลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับฮาจิเมะเนี่ยในเวอร์ชันร่าง original นะครับหรือว่าร่างแก่นะครับโดยในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะอยู่ในนิมิตแบบเดียวนะครับกับโกโจนะครับและสุคุนะนั้นก็ทำการพูดจาเทศนานะครับในตัวของฮาจิเมะมันน่าจะมีคนแข็งแกร่งมากมายที่ท้าทายแกใช่ไหมด้วยพลังทั้งหมดที่เจ้าพวกนั้นมีและไม่มีใครนั้นสามารถสาปแช่งแกได้เจ้าพวกสวะพวกนั้นเนี่ยคงต้องการการยอมรับจากแกสินะเจ้าพวกนั้นเนี่ยคงอยากจะรู้อยากจะค้นหาว่าตนเองนั้นคือใครและแกเนี่ยก็ฆ่าพวกนั้นทีละคนใช่ไหมล่ะและที่แกถามว่าปกติเนี่ยคนอย่างฉันจะตอบโต้เจ้าพวกนั้นยังไงกลับถ้าให้ฉันเนี่ยต้องพูดตรงๆนี่มันไม่ใช่ความเมตตาและความรักเพราะฉะนั้นฉันจะเรียกว่าอะไรดีล่ะเป็นนั้นว่าผู้คนนั้นต่างสรรเสริญยกย่องพวกเราและพวกเรานั้นถูกรักเป็นเพราะว่าพวกเรานั้นแข็งแกร่งต่างหากยังไงล่ะการที่แกนั้นยังคงพร่ำเพ้อร้องไห้กับการที่ต้องอยู่คนเดียวเนี่ยฉันจึงบอกยังไงว่าพวกแกเนี่ยเป็นพวกที่มันโลภสุดๆฮาจิเมะนะครับที่มองขึ้นไปเหนือฟ้านะครับก็เลยถามสุคุนะกลับว่าแต่ว่านายเนี่ยพอใจกับสิ่งที่นายมีอยู่ในตอนนี้หรือไง และถ้านายพอใจแบบนั้นจริงๆทำไมต้องมาไกลถึงขนาดนี้ด้วยล่ะทำไมถึงยอมแยกวิญญาณตัวเองเพื่อข้ามเวลามาที่นี่มาในยุคสมัยนี้สุคุนะก็เลยตอบกลับไปเป็นเพราะว่าข้าเนี่ยเข้าใจก็เลยปฏิเสธมันได้ยังไงล่ะความรักเนี่ยมันไร้ค่าข้าไม่เคยคิดจะให้คนอื่นนั้นเนี่ยมาเติมเต็มชีวิตของข้าเลยแม้สักครั้งเดียวข้าจะกินเมื่อไหร่ก็กินข้าจะทำอะไรข้าก็ทำใครมากวนใจข้ามาขัดข้าข้าก็จัดการข้ามันซะและถ้าหากใครน่าสนใจที่พอที่ข้านั้นจะสามารถเล่นกับมันได้ข้าก็จะเล่นกับมันกลับข้าน่ะแค่ใช้ชีวิตตามวิถีของตนเองเท่านั้นสิ่งอื่นใดเป็นปัญหาสำหรับผู้อื่นที่ไม่สามารถวัดความเป็นอยู่ของข้าได้ฮาจิเมะได้ยินแบบนั้นนะครับก็ยิ้มเยาะใส่นะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่ามันน่าจะเริ่มน่าเบื่อแล้วนะสุคุนะนะครับก็เลยตอบกลับไปนะครับด้วยความเย็นชาเป็นไปไม่ได้หรอกรสชาติของมนุษย์น่ะมันคงอยู่ณช่วงขณะหนึ่งมนุษย์น่ะมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นประเภทและก็รูปร่างแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะที่ข้านั้นจะฆ่าเวลาเล่นไปจนกว่ามันจะตายเลขการถูกตัดไปที่การต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่าอาณาเขตของฮาคารินั้นนะครับได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสุคุนะนั้นสัมผัสได้แหละครับว่ากำลังมีคนบางคนนั้นกำลังมุ่งตรงเข้ามาในสนามรบซึ่งปรากฏว่านะครับก็เป็นอิตาโดริยูจิและก็ฮิกุรุมะนะครับที่เข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับสุคุนะนั้นที่เห็นอิตาโดริมานะครับก็พูดจาดูถูกในทันทีไอเด็กเวรเอ้ยนำหน้าอย่างแกงั้นเหรอคิดว่าจะมาจัดการข้าได้แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่สองร้อยสามสิบแปดนะครับจะเห็นภาพนะครับเป็นอิตาโดรินั้นเนี่ยก็พยายามนะครับจะกัดนะครับที่บริเวณข้อมือของตนเองนะครับอันนี้ไม่รู้นะจะทำอะไรนะครับแต่เหมือนจะร่วมในการต่อสู้แล้วแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับตัวเต็มมหาเวทผนึกมารในตอนที่สองร้อยสามสิบแปดนะครับก็เดือดสมการรอคอยหรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็แปลภาษาอังกฤษเต็มตัวนะครับเรียกได้ว่าก็คือถูกต้องนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกข้อความต่างๆนะครับมันก็จะเรียบเรียงนะครับให้เข้าใจง่ายๆตามสไตล์มหาเวทผนึกมารนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับตอนนี้นะครับและเหมือนเดิมอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนะครับในส่วนอนิเมะหรือมังงะนะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ